พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ The Legend of Heroes Trails of Cold Steel Northern War เกมมือถือจากแอนิเมะที่ทำมาจากเกมอีกทีหนึ่งก็ชื่อเดียวกันเลย Trails of Cold Steel หรือว่า Zen no Kiseki นั่นเองครับ โดยตอนนี้ตัวเกมลง store ไทยแล้วนะครับ แต่ว่าภาษาเนี่ยยังไม่มีไทยนะ มีแค่อังกฤษกับจีนเท่านั้นครับ ส่วนคนที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก่อนแล้วก็ไม่สามารถเอา ไอ ดี มาเล่นได้นะครับ มันแยกเซิร์ฟเวอร์กันอยู่ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวของจริงก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ คือเกมนี้จะมี world map แบบนี้ให้เราเดินด้วยเห็นไหมอ่านั่นแหละเราสามารถเดินไปเก็บพวกไอเทมต่างๆได้นะครับ เราจะเดินด้วยตรงนี้ก็ได้นะ หรือเราจะคลิกเลยก็ได้นะครับ ตัวละครเราก็จะเดินไปเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ไอเทมนะ มันจะมีพวกหมู่บ้านแบบนี้ครับ ดูหน้าตาไว้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือจะมีพวก quest ย่อยให้เราทำครับ เช่น เข้าไปดูอย่างเดียวหรือว่าต่อสู้เล็กๆน้อยๆก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติม ส่วนที่เป็นบอสแบบนี้เราไปกดท้าไฟกับมันได้เหมือนกันนะ เออเกือบลืมไปเลยรางวัล IDLE อยู่ด้านขวาล่างนะครับ ต้องคลิกที่หีบนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไปคลิกคำว่าเคลมด้านขวาล่างตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการเร่งความเร็วไง มันจะให้เราใช้เพชรอะไรแบบนี้เนาะ ก็คลิกให้ถูกที่กันแล้วกันนะจ๊ะ ไม่งั้นเสียเพชร ยกเว้นคนจะเปย์อยู่แล้วอะนะ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราหาไม่เจอว่า dungeon หลักของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ให้ดูด้านขวาบนเลยก็ได้ มันจะมีคำสั่ง main stage กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับการจัดทีมท่านผู้ชมดูด้านขวาได้เลยนะครับ มันจะมีฮีโร่อยู่ใช่ไหม อันนี้คือเราเปลี่ยนคนได้เลยก็ติ๊ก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 แค่นี้แหละนะครับ พอเราเอาตัวละครมาครบห้าคนแล้ว ก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใครไปยืนไหน อาจจะต้องศึกษานิดนึงว่าใครเป็นสายแท้งอะไรเงี้ยก็มายืนหน้าได้นะครับ พวกที่เป็นสายพระสนับสนุนสายมงปงมือปืนธนูแล้วก็ยืนหลังนั่นเองนะครับ อันนี้ common sense เนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการจัดทีมที่แบ่งตามสายด้วย ถ้าเกิดเราจัดสายเดียวกันเยอะๆสามคนเนี่ยก็จะได้รับโบนัสทั้งโจมตีและ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจัดมันคละสายไงก็คือสายเดียวกันสามตัวอีกสายหนึ่งสองตัวก็จะได้รับโบนัสมากขึ้นกลายเป็นอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถ้าเกิดมีสี่ตัวนะครับธาตุเดียวกันก็จะมากขึ้นห้าตัวก็จะมากขึ้น แต่ว่ามันจะมีสายพิเศษอยู่ด้วยก็คือที่เป็นแสงกับมืดนั่นแหละนะขอเรียกง่ายๆอันนี้ก็คือจะไปแทนได้ทุกธาตุเลยนะครับ และก็สายมืดเนี่ยมันจะมี buff โบนัสเป็นของตัวเอง ใส่แค่คนเดียวปั๊บก็จะได้รับ buff โบนัสทันที แล้วมันบวกไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย ชาวบ้านเขาบวก Attack บวก เอช พี ใช่ป่ะ แต่ดูธาตุมืดดิ บวก Defense อย่างเงี้ย อ่า เมื่อโจมตีได้รับแต้ม ซี พี Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนการชนะทางแพ้ทางดูด้านขวาบนได้เลยนะครับผมเนี่ยแหละก็จะมีทั้งหมดหกธาตุด้วยกันครับจำสีเอาก็ได้ครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ทำไว้ครับดูด้านซ้ายก็คือ Quick Formation นั่นเองครับ พอท่านผู้ชมจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยใช่ไหมให้กด Save Team ครับ แล้วก็ไปเลือกว่าจะเซฟใส่ในสล็อตไหน อันนี้ผมเคยเซฟไปแล้ว เราก็สามารถเซฟทับได้ด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราไปลงคอนเทนต์อื่นไงที่เกียจจัดใหม่ก็ใช้ปุ่มเดียวกันเลยคือ Quick Formation แต่คราวนี้เรากดคำว่า Battle อ่ามันก็จะจัดตีให้เราตามที่เราเซฟไว้ก่อนอันนี้นั่นเองครับ อันนี้สะดวกมาก ส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารครับ เพราะว่ามีเร่งความเร็วให้สูงสุด หก เท่าเลยนะ แต่ช่วงแรกก็มีแค่คูณสองนั่นแหละ แล้วก็มี auto ใช้ skill นั่นเองครับ เวลาเกจเต็มก็กดที่ตัวละครเนาะ จะมีการใช้ skill ครับ จะมี cutscene แอนิเมชันแบบนี้ให้ดูด้วย แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากดูด้านขวาบนมันปิดได้นะ เห็นไหม skip เอส ซี ก็คือการปิด cutscene นั่นเองนะครับ แต่ผมจะเปิดไว้ก่อนนะ เพราะว่าเกมนี้ทำแอนิเมชัน cutscene ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยครับ ส่วนที่อยู่ข้างๆกันก็คือซ่อนหลอด เอช พี อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลกันละกันเนาะ โดยรวมแล้วก็ไม่ยากนะครับ เป็นมาตรฐานแนว IDLE เลยครับ ก็คือเน้นการจัดทีมเป็นหลัก ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอด่านที่มีค่าพลังมากกว่าเรามากๆไม่ต้องตกใจนะ คือเกมนี้ตัวละครเราค่อนข้างเก่งกว่าศัตรูอยู่แล้วอะเวลาจัดทีมก็จัดแบบผมก็ได้ ถ้าเกิดใครเล่นจบด่านสี่แล้วนะ จะมีสามตัวแบบนี้แบบเดียวกับผมเป๊ะเลย เนี่ยเป็นสายแทงที่ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็นี่เป็นสาย ranger นะ ตอนแรกนึกว่าแทงไม่ใช่นะ เป็น ranger นะครับ แต่ว่าตีระยะใกล้ แล้วก็น้องคนนี้เป็นสาย heal นะครับอ่ะก็เดี๋ยวกด battle ให้ดูเลยก็แล้วกัน พลังมากกว่าประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับ เปิด เอช พี ให้ดูเลย อันนี้ผมปิดแอนิเมชันแล้วนะ จะได้เห็นชัดๆครับว่าเราสู้ไหว เป็นไง เออ โดนยิง skill ไปหนึ่งที อีกทีนึงเป็นไง โอ้โห frame rate กระชากเลย ทีนี้ผมจะบอกว่าน้องที่เป็นสายแทงอ่ะ ถ้าเลือดจะหมดอ่ะ เขาจะเหมือนกับเป็นอมตะแป๊บหนึ่งแล้วก็ฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะครับทำให้น้องเขาค่อนข้างเก่งมากในช่วงต้นเกม ทีนี้ถ้าเกิดไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ ดูด้านซ้ายได้เลยครับ พวกนี้คือจะเป็นพวกรางวัลกิจกรรมต่างๆ นู่นนั่นนี่นะครับ แนะนำรับให้หมดเลย แล้วก็ด้านล่างจะมีระบบ quest นั่นแหละครับ ก็คือรับของรางวัลนะครับ เราจะได้เอาไป boost ค่าความเก่งให้ตัวละครเนี่ย เล่นประมาณชั่วโมงเดียวก็น่าจะถึงประมาณ สองแสนแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราไปทำการเปิดกาชาปองกันที่เมืองนะ อยู่ด้านซ้ายล่าง เข้ามาแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยกาชา เข้ามาก็จะเจอตู้ rate ก่อนเลย คือตู้นี้ใช้ สามพัน เพชรนะครับ แต่ว่าผมข้ามไปก่อนแล้วกันไปดูตู้อื่นสำหรับตู้นี้นะครับ เราจะสามารถเปิดได้ล่วงหน้า สิบ ใบ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเนี่ยเสียตั้ง แปดร้อย เพราะฉะนั้นข้ามเหมือนกัน ส่วนอันนี้ถ้าเกิดมีตั๋วก็สามารถมาเปิดได้เลยนะครับ งั้นผมเปิดเลยแล้วกันครับ ก่อนหน้านี้เปิดไปแล้ว สิบ ใบได้สีม่วงหรือว่า เอส เอส อาร์ มา สองคนครับ รอดูรอบนี้ได้ใครบ้างไหม ดูทรงแล้วไม่น่าได้เลยนะเนี่ย ไม่มีสีม่วงเลย ดวงนี่สุดๆครับรอบนี้ ถ้าเกิดตั๋วหมดก็จะใช้ สองพันเจ็ดร้อย เพชรในการเปิดนะครับ แล้วก็จะมีตู้สุดท้ายตู้น้อง เอสเทล นั่นเองนะครับ ตู้นี้เนี่ยจะใช้ตั๋วสีรุ้ง ซึ่งมันจะได้ง่ายในวันที่สองครับ แค่เรา login ทิ้งไว้อะคือมันจะมีรางวัลออนไลน์เดี๋ยวพาไปดูก็ได้ เนี่ยเนี่ยดูด้านซ้ายเห็นไหมครับ ถ้าเป็นวันที่สองที่มาเล่นนะครับ ออนไลน์แค่ หกสิบ นาทีได้ตั๋วและ สิบ ใบ และตู้สุดท้ายอามิโก้กาชา อันนี้ต้องมีเพื่อนก่อน แล้วมันจะส่งแต้มกาชาหากันได้นะครับ ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ วันแรกวันเล่นเพื่อนไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนตู้ที่ผมจะเปิดต่อไปก็คงเป็นตู้แรกสุดนะครับ งั้นก็จัดเลยกันแล้วกันนะครับ ดูซิว่ามีสีม่วงหรือไม่ มา อุ้ย เห็นแสงเป็นสีม่วง ได้เลยหนึ่งใบแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครครับลุ้นกันดูสิ ตรงนะตู้ปะเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าจะตรงนะครับนั่นไงไม่ตรงจริงด้วย ไม่เป็นไรครับเหลือเพชรอีกหนึ่งก็จัดไปเลยกันละกันครับขออีกรอบนึงฮะสีม่วงต้องมาแล้วป่ะ สไลด์ขึ้นดูดิม่วงไหม โอ้โหแสงไม่ใช่สีม่วงครับรอบนี้น่าจะเค็มนิดนึง นั่นไงล่ะเค็มจริงๆด้วย ทีนี้พอเราเปิดกาชาปองไปเรื่อยๆดูด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีกาชาโบนัสด้วยนะครับคือตู้นี้เนี่ยเราเปิดหนึ่งร้อยใบเราได้น้องแน่นอนนะครับอันนี้การันตีเลยนะครับได้เป็นจิ๊กซอว์จริงแต่ว่าหกสิบจิ๊กซอว์มันถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครนะครับถ้าเกิดเปิดสองร้อยเนี่ยได้รับอีกคนหนึ่งแน่นอนครับผมและสุดท้ายเปิดครบสามร้อยใบนะครับเราจะได้รับกล่องที่เปิดมาแล้วสามารถเลือก เอส เอส อาร์ ได้เลยนะครับว่าจะเอาใครครับแล้วมีทุกธาตุด้วยนะเนี่ยเขาเขียนบอกอยู่เลยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีธาตุมืดธาตุแสงแต่ว่ามันมีครับ ส่วน rate ของกาชาปองเนี่ยตู้เมื่อกี้ที่ผมเปิดไม่มีนะมีแต่ตู้เลกูล่าที่เปิดให้ดูเป็นอันแรกเลยนะครับก็จะเห็นว่า เอส เอส อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attribute กาชาก็คือตู้น้อง Astel นั่นเองนะครับนี่นะก็คือมันเป็นตู้ไฟใช่ไหมครับเขาก็บอกว่า เอส เอส อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันส่วน Amigo คือแต้มเพื่อนใช่ไหมครับเขาบอกว่า เอส เอส อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Infinite กาชา เอส เอส อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ Infinite ก็คือไอ้ตู้ที่ต้องเติมเงินจริงๆนั่นแหละ พอเปิดกาชาปองครบแล้วนะครับลองไปแวะดูที่กระเป๋าด้านซ้ายล่างนะครับคือบางทีเราไปเข้ากิจกรรมต่างๆมาเนี่ยมันจะมีใบแบบนี้อ่ามันสามารถเอาไว้เรียกตัวละครได้นะครับสะสมให้ครบหกสิบใบนะครับถ้าเป็นตัวสีม่วงแบบนี้ก็คือจะได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะ สำหรับการอัปเกรดตัวละครนะครับก็ตรงไปตรงมาไม่ได้แตกต่างจากเกมในแนวเดียวกันมากนะมาถึงก็กด level up ได้เลยแล้วก็กด level up all ได้เลยครับมันจะอัปเกรดทีละยี่สิบเลเวลให้นะครับคือทุกๆยี่สิบเวลอ่ะมันจะต้องใช้ไอหินสีขาววันนี้ด้วยที่เราไต่หอคอยแล้วได้มานะครับไม่งั้นมันจะไม่สามารถอัพเลเวลเกินยี่สิบได้นะครับแล้วเวลาอัพไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราอัพเลเวลเกินยี่สิบได้ไงแล้วก็จะได้รับ skill ใหม่หรือว่าเป็นการเพิ่ม level skill ของเดิมให้ดีขึ้นด้วย ส่วนอีกคำสั่งหนึ่งคือ awake นะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่ท่านผู้ชมมีตัวละครซ้ำกันเยอะๆเนาะ ใช้คำสั่ง awake all ก็ได้ครับ เขาก็จะเอาตัวซ้ำเนี่ยมาบวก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 กันให้เลยนะครับผม ทีนี้ตัวไหนที่ตีบวกมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเดิมแล้วก็ได้นะครับ มันจะไปใช้ตัวอื่นๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ผ่านการตีบวกมาแล้วรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ และก็ต้องเป็นธาตุเดียวกันด้วยแบบนี้ครับ มันถึงจะทำการ awake เปลี่ยนสีได้เลื่อนแรงได้เนี่ยกลายเป็นสีม่วงแล้วเห็นไหมแต่พอกลายมาเป็นสีม่วงแล้วก็ต้องใช้ตัวเดียวกันนะที่มันเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับผม ส่วนอันสุดท้ายคือ revert อันนี้คือในกรณีที่ท่านผู้ชมคิดว่าจะไม่ใช้ตัวละครนี้แล้วนะครับก็สามารถเอาไป revert ขอคืนทรัพยากรได้ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมาเล่นเจ็ดวันแรกเนี่ยจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ reset ได้เลย ทีนี้มาดูด้านซ้ายล่างต่อมันนี่มีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะเช่นการติดตั้งอุปกรณ์อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยกด equip all ได้เลยจบแค่นั้นแหละถ้ามีของนะส่วนอันต่อมาเป็น augment ครับอันนี้คือแนะนำให้ใส่ให้มันตรงกับธาตุตัวเองเช่นน้องคนนี้เป็นธาตุน้ำใช่ไหมใส่ธาตุน้ำไปก็เพียงพอแล้วแล้วไอ้พวก augment เนี่ยหรือว่า quad เนี่ยมันจะมีหลายสายใช่ไหมอย่างเช่นอันเนี้ยมันเป็นสายโจมตีไงใส่แล้วจะมีสกง skill มากขึ้นนะครับและก็จะมีสายที่มันเป็นพวก attribute หรือว่า assist ด้วย assist นี่คืออารมณ์ประมาณแบบพวก passive อะจะเพิ่มความสามารถอย่างเดียว ส่วน attribute นี่หมายความว่าท่านผู้ชมจะต้องใส่ให้มันตรงกับธาตุตัวเอง ไม่งั้นมันจะไม่ได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมนั่นแหละครับ และมันก็ไม่ได้มีแค่ควอตอย่างเดียวนะครับ มันมีรูปกลมๆที่อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ อันนี้คือตัวเกมเขาจะสอนให้เราไปซื้ออยู่แล้ว หลังจากเราลง dungeon เสร็จนะครับเขาจะให้เราไปซื้อในร้านค้าเลยนะครับ อันนี้หมายความว่าเวลาเราใช้ skill ultimate อ่ะจะได้รับ buff โบนัสอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็บอกว่าจะมีการสร้างโล่นะครับ เท่ากับพลังโจมตีของตัวละครนี้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีนั่นเอง และมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ถ้ามีของอะนะและเกมเนี่ยไอเทมทุกอย่างเขามีบอกนะครับว่าหาได้จากไหน อันนี้ก็บอกว่าหาได้จากการแลกเปลี่ยนที่อีเวนต์นั่นเองครับ สามารถแตะเพื่อที่จะเปิดกิจกรรมนั้นขึ้นมาได้เลยครับ ส่วนเมนูต่อมาอันนี้หมู่ดาวมันยังไม่เปิดก็ขอข้ามแล้วกัน แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็น support ก็คือท่านผู้ชมต้องมีตัวละครเยอะๆอ่ะนั่นแหละสะสมตัวละครเยอะๆ มีตัวละครที่เกี่ยวข้องกันปั๊บจะทำให้ตัวละครตัวนี้หรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมนั่นเองครับ และถ้าเกิดเรายิ่งอัพขั้นของเขาไปเรื่อยเนี่ยก็จะยิ่งได้รับ status มากขึ้นไปอีกนะครับ และถ้าเกิดเราทำแต้มพวกนี้ได้เยอะๆนะครับ ทั้ง ไอ ดี เนี่ยมันจะมีการบวก status โบนัสให้กับทุกตัวละครอีกด้วยครับ โอ้โห เรียกได้ว่ายิ่งมีคนเยอะยิ่งอัปเกรดเยอะก็ยิ่งได้เปรียบนั่นเองครับ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆนะครับมันจะอยู่ในเมืองนะครับ จะมีตรงนี้ครับ Awakening ครับ จริงๆมันก็คือที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้มันคือเมนูเดียวกันเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาจากที่นี่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกกันแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเลยครับ ก็คือระบบดึงเลเวลนั่นเองครับ เขาจะดูว่า ห้า คนในปาร์ตี้เราอ่ะใครเลเวลต่ำที่สุดจะเอาคนนั้นอ่ะเป็นฐาน แล้วเราก็สามารถไปเลือกตัวละครเลเวลหนึ่งมาใส่ในนี้ได้เลย ถ้าเกิดเราเอามาใส่ในนี้ปั๊บเลเวลก็จะเท่ากับเลเวลที่เป็นฐานอยู่นั่นเองนะครับ แต่ช่วงแรกอะมันมีแค่สองช่องเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ เออ ถ้าเกิดว่าเราเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ได้รับไอเทมอะไรพวกนี้มาเนี่ย ก็สามารถมาปลดล็อกเพิ่มได้นะ หรือจะใช้เพชรจ่ายไปเลยก็ได้เหมือนกัน และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยคือ ถ้าเกิดจะเอาคนออกจากระบบดึงเลเวลอะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ เกมอื่น สี่ ชั่วโมงก็ว่านานแล้ว เกมนี้ล่อเป็นวันเลย ถ้าเกิดว่ายังลุยต่อไปไม่ไหวอีกก็ลองแวะไปฟาร์มพวก dungeon กิจกรรมต่างๆนะครับ ดูด้านขวาก็ได้เนี่ย ก็เล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะผุดขึ้นมาเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวไปดู dungeon ที่สองก่อน Forest of Trails อันนี้จะอารมณ์ประมาณ roguelite เลยครับ เขาจะมีด่านให้เราเลือกครับว่าจะไปทางไหน มันก็สุ่มๆกันไปแล้วแต่ห้อง อย่างเช่นห้องที่ผมเจอเนี่ย ก็จะมีการเติมเลือดด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมไม่มีใครที่ตายหรือว่าเลือดลดเลย ก็คิดว่าไปด้านขวาจะดีกว่า ก็คือการต่อสู้นั่นเองครับ เพราะว่าจะได้รับรางวัลเพิ่มเติม ส่วนการต่อสู้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากด้านนอกเนาะ ก็แค่เลือดลดแล้วลดเลยเฉยๆครับ และอีกอย่างคือเมื่อจบด่านนะครับ ก็จะมี buff ให้เราเลือกนั่นเองครับ ถ้าเกิดขี้เกียจอ่านก็ดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือ all หมายความว่ามีผลกับทุกคนนั่นเองครับ แล้วก็ดูระดับสีด้วย อันถ้าสีม่วงเนี่ยก็จะดีกว่าสีน้ำเงินใช่ไหมครับ อ่านั่นแหละ แต่แนะนำให้อ่านบ้างก็ดีนะครับ จะได้เพิ่มความได้เปรียบในการเล่น และเราก็ลุย dungeon นี้เนี่ยนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดทางนั่นเองครับ จะมีราวๆทั้งหมด สิบ ด่านนะครับ เข้าไปด้านในสุดก็จะเจอกล่องสมบัติได้รับรางวัลมากมาย ส่วนกิจกรรมต่อมานะครับจะเป็น dungeon นั่นเองครับ กิจกรรมนี้ก็คือการเดินใน dungeon นั่นเองครับมันอาจจะมีพวกปริศนาอะไรต่างๆเนี่ยให้เราแก้ไขด้วยนะครับอ่าเช่นอันนี้คือสลับประตูใช่ไหมอ่าแล้วมีทางไปต่อด้วยครับนี่ไงเจอกล่องเก็บกล่องเลย แล้วกล่องเนี่ยใน dungeon แรกที่ท่านผู้ชมได้ลงนะครับมีสิบกล่อง มีการต่อสู้อยู่ด้วยนะครับซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับแนว roguelike ครับอ่าเดี๋ยวผมหาศัตรูให้ดูก่อนแล้วกันครับอันนี้แก้กลไกก่อนกลับคืนมาเหมือนเดิมก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไปต่อไม่ได้นะ นี่ไงมันเปิดประตูแล้วใช่ไหมโอเคมาอีกห้องนึงได้แล้วครับ ศัตรูอยู่ไหนนี่ไงเดินชนไปเลยก็แล้วกันนะครับศัตรูค่อนข้างอ่อนแอเลยครับเลเวลยี่สิบผมเข้ามาฟันแป๊บเดียวก็แตกแล้ว ทีนี้พอชนะได้ครับเขาก็จะมีให้เราเลือกไอเทม buff นั่นเองนะครับซึ่งผมแนะนำว่าช่วงต้นพยายามหาไอเทมที่มันมีการเติมเลือดนะครับมันมีหลายรายการเลยลองเช็คดูกันแล้วกันครับถ้าเกิดว่าเราเก่งกว่าด่านมากๆเนี่ยอาจจะไปเน้นเรื่องของพลังโจมตีหรืออะไรก็ได้จะได้จบ dungeon ได้ไวขึ้นกว่าเดิมส่วนกิจกรรมต่อมานะครับเป็นการไต่หอคอยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการไต่หอคอยเนี่ยเราจะได้รับไอเทมที่ปลด limiter ให้ตัวละครอัปเกรดได้สูงขึ้นเยอะนะครับและได้อย่างอื่นด้วยเช่นตรงเช่นตังอะไรเงี้ยใบเรียกพวกฮีโร่ต่างๆแนะนำเลยเข้ามาแล้วนะครับให้เราเนี่ยทำการจัดทีมก่อนทั้งโจมตีและป้องกันนะครับมันจะแยกกันอยู่นะจัดให้เรียบร้อยเลยเอาที่ดีที่สุดที่เรามีเลยนะครับแล้วก็เวลาจะไปท้าไฟใครเนี่ยดูค่าพลังเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปบวกได้เลย เดี๋ยวลองดูบรรยากาศต่อสู้กับคนนี้ดีกว่าครับค่าพลังผมมากกว่าเขาห้าหมื่นนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเฮ้ยแต่ไม่แน่นะแทงผมร่วงไปแล้วแล้วโดนไอ้นี่ด้วยติดหัวใจครับทำให้ไปตีกันเองครับโอเค ตอนแรกนึกว่าจะแย่ซะแล้ว คราวนี้มาพูดถึงเรื่องเพื่อนกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อกี้มีการพูดถึงในกาชาปองใช่ไหมนั่นแหละเรามา add ได้ที่ด้านล่างครับซึ่งการ add เนี่ยก็ง่ายมากเลยครับคือท่านผู้ชมไปดูที่คำสั่ง search ได้เลยเขาจะมีเพื่อนขาจรเด้งขึ้นมาหรือถ้าเกิดเรามีเพื่อนจริงๆก็ใส่ชื่อใส่อะไรเนี่ยค้นหาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ใช้คำสั่ง add all ก็ได้ครับมันก็จะทำการ request ให้หมดเลยนะครับแต่เราอาจจะต้องมากดปุ่มด้านซ้ายใหม่เพื่อที่จะให้มันมีการ refresh คนใหม่ๆออกมาด้วยและถ้าเกิดมีคน add มาก็มารับให้เรียบร้อยนะครับพอเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่เมนูที่สองกดปุ่มตรงนี้ได้เลยจบก็จะเป็นการส่งของแล้วก็รับของในเวลาเดียวกันส่วนระบบกิลเกมนี้ก็มีนะแต่ว่ามันใช้เงินหนึ่งล้านมิลล่าแล้วผมเพิ่งมี สองแสน เก็บไว้อัปเกรดตัวละครด้วยก็เลยคิดว่าข้ามแล้วกันครับใครที่อยากจะหากิลอยู่ก็ลองดูกันแล้วกันครับคือช่วงแรกที่เซิร์ฟเปิดอ่ะกิลมันเต็มอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันสร้างยากไงมันใช้ตังค์เยอะเห็นไหมดูดิสร้างปุ๊บก็เต็มสร้างปุ๊บก็เต็มสร้างปุ๊บก็เต็มอ่ะข้อดีของคนที่มีกิลเลยคือมันจะมีเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ skill พิเศษนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้หากิลอยู่ให้ได้แล้วก็ไป donate ด้วยนะครับจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นกว่าคนไม่มีกิลเยอะเลย เอาล่ะก่อนจากลากันไปนะครับเราไปดูตั้งค่าของเกมนี้กันดีกว่าครับมันจะอยู่ด้านซ้ายบนนั่นแหละที่เป็นรูปของเรานั่นเองครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนอะไรได้เลยนะครับคือเกมนี้ไม่ได้ให้เราตั้งชื่ออะไรทั้งสิ้นอ่ะนั่นแหละก็เปลี่ยนได้เลยที่นี่แล้วก็มันจะมีพวกเอ่ออวตารใช่ไหมครับคือรูปภาพประกอบเวลาเรามีตัวละครไหนอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้แล้วก็จะมีกรอบด้วยอ่าเวลาเราแชทในช่องแชทโลกอะไรเงี้ยก็จะเห็นกรอบแบบนี้นะครับแล้วก็ช่องแชทแบบนี้อะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะส่วนอันอื่นๆที่น่าสนใจนะหรออืมคิดว่าไม่น่ามีนะยกเว้นตรง setting ตรงนี้ที่เราสามารถใส่ item code ได้ถ้ามีนะถ้ามีก็บอกบอกกันนิดนึงแล้วกันใส่ item code ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสียงใช่ไหมและตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของกราฟิกนั่นเองครับอันนี้ผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แหละแต่ว่าเล่นผ่านทาง Emulator ไงมันอาจจะไม่ได้สวยเท่าในมือถือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอื่นๆนะหรออืมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเพราะว่าเกมเนี้ยเขาจะให้เราทำการล็อกอินผ่านทาง Google อะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล็อกอินแล้วอยากจะมาล็อกอินทำยังไงนะครับก็ให้มาที่หน้าจอหลักก่อนแล้วดูด้านขวาบนมันจะมีรูปคนกับกระดาษแตะเข้าไปเลยแล้วก็ใช้คำสั่ง connect account นะครับนี่เห็นไหม sign in กับ Google ได้ Twitter ได้อันนี้สำหรับคนที่ล็อกอินแบบ guest เข้ามานะครับต้องการจะผูก ไอ ดี ก็ทำแบบนี้แหละส่วนคนที่ต้องการลบ ไอ ดี นะครับด้านซ้ายล่างมีบอกอยู่นะครับ Data Clear เห็นไหมครับอันนี้เขาบอกเลยว่ากดลบแล้วทุกอย่างจะหายหมดเลยนะแน่ใจหรือเปล่านั่นแหละถ้าเกิดว่าเปิดกระชับปองเกลือก็ลองมาลบ ไอ ดี ดูก็แล้วกันเนาะ